สวัสดีครับ วันนี้นะครับกศน.อำเภอแกลงนะครับ วันนี้เราก็นำนิทรรศการนะครับ งานทักษะชีวิตนะครับเกราะป้องกันไวรัสโควิดนะครับ วันนี้เป็นนโยบายเร่งด่วนของท่านผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดระยองนะครับ ซึ่งกศน.อำเภอแกลงนะครับ ก็นำมาสู่การปฏิบัติในระดับอำเภอนะครับ ซึ่งเราใช้กลยุทธ์นะครับ8ยุทธศาสตร์นะครับ ของผู้อำนวยการกศน.จังหวัดระยองนะครับ ซึ่งยุทธศาสตร์ที่นำมาใช้คือ 1. การส่งเสริมประสิทธิภาพการเรียนรู้ของครูนะครับ เมื่อครูมีประสิทธิภาพในการเรียนรู้แล้วครูก็สามารถนำไปจัดกระบวนการเรียนการสอนได้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือการส่งเสริมสื่อนวัตกรรมนะครับ สื่อการเรียนการสอน เช่นนี้ครับ เป็นสื่อการเรียนการสอนนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับ ซึ่งกระบวนการในการทำงานครับ เดี๋ยวจะให้คุณครูภาวันครับ ในการอธิบายให้ฟังครับ
ค่ะ จากการที่เราได้รับนโยบายและจุดเน้นจากผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดระยอง โดยนายเสกสรร รัตจินดามุก ท่านได้นำนโยบายสู่ปฏิบัติ โดยกศน.อำเภอแกลงได้นำนโยบายมาวางแผน ตามระบบ PDPA และได้มีการจัดทำแผน จัดทำหลักสูตร โครงการที่เราทำได้ขออนุญาตจังหวัดในการจัดทำเราไปดูกันได้เลยว่าโครงการที่เราจัดทำมีอะไรบ้างกันนะคะ ต่อไปเป็นของอาจารย์วลีวันค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ โครงการแรกนะคะ การนำนโยบายสู่การปฏิบัตินะคะ คือโครงการร้านเมล็ดพันธุ์สู้ภัยโควิด -19 นะคะ ก็เป็นการเพาะขยายพันธุ์พืชค่ะนะคะ แล้วก็มีการนำ พืชสมุนไพรเนี่ยค่ะ มาสู่กระบวนการการแปรรูปค่ะนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ค่ะ แล้วก็ เพื่อให้มีการนำไปใช้ได้ง่ายและสะดวกขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะเรายังมีโครงการค่ะที่ให้ความรู้ค่ะ เพื่อให้ผู้รับบริการค่ะ พร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 นะคะ ที่ ในปัจจุบันนะคะ และเรายังได้นำความรู้เรื่องการนำสมุนไพรไปประกอบอาหารนะคะ เพื่อให้ผู้รับบริการเนี่ยค่ะ สามารถนำความรู้ไปใช้ได้จริงค่ะ จากผลการติดตามการดำเนินงานนะคะ ปรากฏว่าผู้รับบริการไม่มีผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 นั่นแสดงให้เห็นว่าการจัดกิจกรรมโครงการนี้ประสบผลสำเร็จค่ะ ขอบคุณค่ะ